นครศรีธรรมราช is a beautiful province with plenty of natural resources and has the slogan of a historical town, the Golden Phrathat, plentiful minerals, three metal nilaware, numerous temples, abundant shellfish.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับน้องอิ่ม
สวัสดีค่ะพี่อด
วันนี้นะครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการของเรานะครับ รายการวันหยุด
สุดขี
เย้วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
นครศรีธรรมราช
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
พระบรมมหาธาตุเจดีย์นะคะ วันนี้เราจะมาตามหา
ปลาโลมาสีชมพูกันนะครับ อ่า แล้วเราจะเจอกันหรือเปล่าเนี่ย งั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวค่ะ
อ้าวทำไมเหรอ
เราต้องมาที่นี่ทั้งทีเราต้องไปนมัสการพระธาตุกันก่อนนะคะ
ใช่ครับ ต้องไปสักการะของคู่ขวัญคู่เมือง
ขอพรขอพรก่อนขอพรเผื่อจะได้
โอเคเผื่อจะเจอนะฮะ
ค่ะ
งั้นไปกันเลยครับ
ค่ะวันนี้เราก็นมัสการพระธาตุกันเสร็จแล้ว เราก็จะไปตามหาปลาโลมากันต่อที่อำเภอสมิงงั้น
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ